หมดงานเกี่ยวข้าวครับ
นาสองไร่คนรักเลยนะได้สองไร่อะ
ฮะ
รวมรักด้วยนะสองไร่อะแต่เนี่ยไม่มีไม่ไม่ไม่เกินนะ ไอ้เปรมหมายคนแรกบอกฮะสองไร่ไม่หน่อยเดียวผมไปสองไร่มันมักยังว่า
มาดูพี่โจนัส ย่ำนาหน่อย
<laughs> สองไร่สามงานแต่มั้งบอกว่า <laughs> มันนี่เยอะไอ้นี่สองไร่แต่ต้องชนรักนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ถึงรักก็ยังไม่ถึงเนี่ยเนี่ย รักคือรวมคณะด้วยอะถึงรักก็ถึงจะได้สองไร่นามันไม่มีเศษไง
ครับ
นั่นแหละไปเมื่อ เหมาะตะกี้แค่แล้วนะ
อ่ะได้คนนี้ต้องโยก
อืมขอขอให้ได้ลีลาสักหน่อยใช่ไหม
<laughs>
ลืมหมวกแล้ว
ดูพี่พี่โจนัสเอารถลง
ข้างรถมีเงาเลยเนี่ยยังได้แล้ว
หืม ทำไม
อืมมันทางตัน มันอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น
โอ้โหอยู่ข้าง
ไหนล่ะ
ข้างข้าง
นาสองไร่ ยกล้อป่ะพี่วันนี้
โอ้ ไม่ไหวแล้วร้อนนะ
<laughs>
ออกคุกมันจะบิดเลย
ฮะ
ออกคุกมันจะบิด ยกไม่ได้
อย่างเท่ เอ๊ะ ตรงนั้นเชียว ว่าจะแปลงยังไม่ได้แปลงเลย เป็นลูกเตะ อยากเอาคัดออกไปเลยมันทำได้ไหม
บ่าย
อ่ะ
มีคัดด้วยดีแล้วมันจะได้ เรื่องให้แต่คนชอบ
เหรอ
โครงมาใช้แข่งด้วย
ฮะ
โครงมาใช้ไว้แข่งด้วย
เออของพี่ไปแข่งด้วยนี่หว่า ยังเครื่องเดิมอยู่ไหมร้อยสี่นะ เครื่องเครื่องผมไว้ไว้ไว้บ้านหมดแล้ว ทางนาไม่มีคนเฝ้าแล้ว
เรามันสั่น
นอนเองเลย
ไว้
ไม่นอนแล้ว
เลยเติมน้ำหน่อยเดี๋ยวมันแห้ง ก็บอกถ้าทำพรุ่งนี้ก็พอดีก็ถามระหว่างเลยแต่มึงไม่ว่างนะ
แต่พรุ่งนี้โกไม่ทันนะ
ปั่นเมื่อไหร่เนี่ยปะ
ปั่นเมื่อเช้าอ่ะ
ปรึกษาไอ้เบสเบสที่ผ่านแล้วพรุ่งนี้ไม่ทันแน่แล้ว
กูบอกเออพรุ่งนี้เย็นๆมันก็ได้เพราะว่าข้าวเพิ่งวักกันเช้าไง วันหวานวันเสาร์ได้อยู่แล้วไง
อืม
แต่มันมันว่ามันไม่ว่างเอาไม่ว่างมึงทำวันนี้มึงก็มาเลย <laughs> บอกกูกักน้ำไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> พรุ่งนี้กู
ยังไม่ต้องปล่อย
พรุ่งนี้เย็นแล้วจะได้หวานนะคะข้าวเนี่ยจะว่างก็หวานให้แบบไม่รู้ ไม่ว่างก็หวานเย็นหน่อย
ทีเดียวติดเลยเหรอ ลงเลยลงเลย ไปคุบยืน ยืนถาดเอาไม่ได้คุบนั่ง บางคนแกจะติดไหมเนี่ย
นั่นแหละประเด็น
เออ
กูแล้วกูจะลดลงไหม กูชิดเออพิชิตก็ไม่พ้นนะ
นี่แกไม่น่ารีบ <laughs> เราลดลงก่อน <laughs> เป็นไรของไม่ใช่ของนานเป็นไร นี่เอาขึ้นสไตล์เดียวกันเลยเดี๋ยวนี้ถ้าขี้เกียจห้อยคุบแล้ว ขี้เกียจห้อยคุบก็ต้องนี้แหละอยากเท่อะ
เหนื่อยกว่าเดิมอีก
<laughs> ลุงนี้กูไปทำงี้ก็ดีไง เสื้อเรื่องเหมือนกันเลยว่าวันนี้ กี้พี่พวกพี่โอ
อืม
ใช่พี่โอแบบปั่นนะ
อืม
โอ้โหฉันก็นึกว่าใครวะ เออเล็งให้ดีนะ ลงลำบากนะ
อะไรอยู่ในนี้วะ
อะไร
มันเศษหินเศษดิน
น่ากลัวเดี๋ยวถ่ายพี่โจนัสก่อน เดี๋ยวมาดูอย่าเพิ่งเอาลงใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนพี่อย่าเพิ่งเอาลงเดี๋ยวไปถ่ายพี่โจนัสก่อน ฟังผ่า ลงข้าวอะไรเนี่ยป่ะ ข้าว ก่อนลงมาไหว้แม่ยานางก่อน ธรรมดา ไปดูพี่เปรมมันลงดีกว่า เอาลงยัง เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ข้างหลังดีกว่า ปลอดภัย <laughs> อยู่ห่างอยู่แล้วเอาลงเลยพี่
ห่างเลยก็
โอ้อันนี้ไม่มีชะลอ เอ้ยอันนี้เขาลงสมูทว่ะไม่มีไม่มีเลี้ยวเลยเหรอ ฝีมือวะ
เขาเรียกว่านิ่ม
นี่นิ่ม
พอจะนิ่มก็กิ้งมาก่อน
อย่าบอกนะกิ่งลงคลองเหมือนกันนะ
โอ้เบไปงูเลยนะแบบคุบไปทางรถไปทางอะ
ใช่เหรอ เหมือนพี่เหมือนพี่โจนัสเมื่อกี้เอง ขุบไปทางเนี้ย เอ้าถอดคุบ อืม ไปเรื่อยๆเลยเหรอไม่เร่งเลยเหรอ
เดี๋ยวเร่งให้พี่หน่อยเลย ถ่ายถ่ายแบบตอนตอนดึงด้วยนะตอนดึง
เอาได้เอง เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา เร่งแล้วหน่อยนึงพอต้องเร่งเยอะ เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องอีตุ๊กพี่นะคะเนี่ย
อืม
ร้อยสี
ร้อยสี่โกลเด้น
อ๋อไม่ใช่ อาร์ ที เหรอ
ไม่ใช่คูโบต้าโกลเด้น
หมิ่นคลองเถอะมั้ง แม่พ้นหรอก ก็พี่เปรมลงลงไปรูปแล้วครับ ก็สองไร่ย่ำแป๊บเดียว เนี่ยครับย่ำนาแล้วก็ไปกันเรื่อยๆ ปั่นเมื่อเช้า ย่ำบ่าย รูปแท็กล่องเลยครับ ตรงนั้นเป็นเขื่อนหน่อยแล้ว ตัดมาตัดมา มา โอเคครับเสร็จย่ำเสร็จแล้ว รถขึ้นเลยเหรอ
ฮะ
รถขึ้นเลยเหรอ
ดูดิ อะไรที่สาม
สิบสี่ ลุยขึ้นเลย
อะไรที่หมดเลย
ฮะ ดูพี่โจนัสเอารถขึ้น ทีหลังต้องพกเขียวไว้แล้วมั้ง
เออ
ไว้เกาะฝาออก
เออการข้างนาไปดิ
ฮะ
การข้างนาไปดิ
<laughs> ต้องมีฝีมือ ไปเดี๋ยวรอดูพี่เบมแท็กล่อง แท็กเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแท็กร้อนโอ้โหไม่ไหว
เอาหวานที่
ไปดูก็ไม้บรรทัดเลยว่ะ ฮะ ไปดูก็ไม้บรรทัดเลยวะ
โอ้โห ไม้บรรทัดเบ้มาดิ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนขึ้นมาก่อน
ครับ
<laughs> ไม่ดับด้วย
แล้วรถคุณก็ดับด้วยไม่ดับด้วยเหรอ
ว่า เขาทาเหรอรถอะ
ไม่ดับด้วย
<laughs>
ไม่ดับด้วย
ไปไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม